สวัสดีค่ะพี่พีค่ะเจอกับน้องบิวนะคะในแก้วประพันธ์ฟาร์มโคขุนสตูลนะคะ วันนี้น้องบิวมีแม่พันธุ์ราคาสองหมื่นห้าพันมาให้พีพีดูนะคะเพราะว่าช่วงนี้ค่ะลูกค้าค่ะเขาจะให้แม่พันธุ์เข้าไปเยอะเนื่องด้วยว่าในป่ายางหญ้าขึ้นดีมากเพราะว่าฝนตกนะป่าปามเนี่ยคือหญ้าหลกท่วมหัวแหละบางคนดังนั้นเรา ถึงเราไม่ตัดหญ้าค่ะเรา คือเราต้องตัดหญ้าอยู่แล้วในป่าปามน้องบิวบอกเลยนะสำหรับใครที่ว่ามีป่าปามมีส้นปามทั้งหญ้าขึ้นทั้งเราตัดทิ้งกับป่าเปล่าเราลองเลี้ยงแม่พันธุ์สักตัวนะให้เขากินหญ้าในป่าปามมาคือ เราเขาเรียกว่าโพกก็ได้หรือว่าอีโปรยก็ได้กันกันกับไม้ไผ่ก็ได้กันเป็นโซนให้เขาอยู่อะค่ะก็ได้พี่โลไม้ว่าการเลี้ยงแม่พันธุ์นะปัจจุบันนะคะสำหรับใครที่ตกงานอยู่หรือว่าอยู่ในช่วงโควิดกลับมาอยู่บ้านการเลี้ยงวัวลงทุนสมมติว่าลงวัวสาวหนาตัวสองหมื่นห้าผ่านไปวัวสักให้ได้พอวัวส้มได้เกิดลบมารอสักปีคือมันต้องรออยู่เลยนะพี่ไม่ว่าพี่จะทำอาชีพไหนที่ซ้ำและได้กำไร ยิ่งเป็นอาชีพที่ได้กำไรแน่นอนก็ต้องรอและการใช้ใช้เวลาดังนั้นนะคะเราลงทุนเลี้ยงแม่พันธุ์เราได้กำไรแน่นอนเราฝากเบี้ยธนาคารเพื่อนกับปั๊มยอเบี้ยเรานะบิวจะบอกไว้เลยนะใครดิ้งแก็บเบี้ยไปมากๆนะคะมีมีมีจ้าชีปั๊มที่ว่าออกค้าไหมปั๊มเดียวเบี้ยเราจากบัญชีอยู่นั่นแหละไม่โลใส่กันเนี่ยฝากเบี้ยไว้แล้วก็ยังปั๊มเพื่อนเดียวเลยดังนั้นแบ่งเบี้ยส่วนหนึ่งนะคะมาซื้อแม่พันธุ์ไปเลี้ยงดูอย่างน้อยมันก็ได้คุณเขาเรียกว่าได้กำไรในอนาคตแซมเวลาใครจะไม่เคยเลี้ยงวัวน้องบิวจะบอกเลยนะการเลี้ยงวัวทำไมเรายิ้มได้แบบมีความสุขบิวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมอยู่กับวัวจึงยิ้มได้แต่บิวเชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่หันมาเลี้ยงแม่พันธุ์หันมาเลี้ยงวัวขุนหรือหันมาเลี้ยงวัว มันคือการออกกำลังกายยิ่งคุณมีพ่อแม่ที่แก่ค่ะให้เขาเลี้ยงสักตัวมันเป็นการออกกำลังกายเช่นยกยกหญ้ายกน้ำเดินแล้ววัวตรงนี้ตรงนี้เป็นการออกกำลังกายนะคะลดภาวะการเป็นเส้นเลือดสมองตีบได้ดีมากนะบิวจะบอกไว้เลยนะเพราะว่าบิวสังเกตจากลูกค้าบิวหลายๆคนอะค่ะที่เขาเข้ามาที่ฟาร์มใช่ไหมหลายๆคนบอกว่าเนี่ย ให้พ่อเลี้ยงให้แม่เลี้ยงไม่ได้ว่าเลี้ยงเป็นร้อยนะถึงจะเหนื่อยคือเลี้ยงตัวสองตัวเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาออกกำลังกายได้วันเย็นๆก็เดินแล้ววัววัวเช้าก็ตื่นมาแล้วเขาไม่ต้องเดี๋ยวบนนั่นก็ก็มาเดินแล้ววัวก็ก็บดกับวัวงำงำตามภาษาเขาเนี่ยเป็นการออกกำลังกายให้คนแก่ๆที่บ้านด้วยให้พ่อแม่เราที่ว่าเขา ว่างจากงานลักๆของเขาแล้วหรือว่าใครที่ปลดเกษียณนะคะอยากจะหาแม่พันธุ์ลองโทรสอบถามน้องบิวดูทักไลน์น้องบิวมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่งทักมาขอดูลูกวัวก่อนถ้าถูกใจคอยซื้อแต่วันนี้ค่ะน้องบิวจะพาไปได้วัวสาวราคาสองหมื่นห้าพันที่พร้อมผสมกับเป็นลูกวัวสาวที่รอการผสมได้ในอนาคตนะคะพอผ่านไปสักปีพี่ก็จะมีกำไรจากลูกวัวตวงซ่อมเงินว้าเงินว้าแน่นอนนะพี่จ๋า อันนี้มันเป็นทางเลือกนึงสำหรับใครที่อยู่ในรูปแบบของการทำเกษตรนะน้องบิวแนะนำเลยนะคะลองไปดูเดี๋ยวน้องบิวพาไปดูนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกมันนะ อันนี้เป็นวัวสาวพร้อมผสมนะคะตัวสองหมื่นห้าปีจ๋าใครที่เห็นน้องบิวทางคลิปนะคะน้องบิวให้แล่ชัดเจนนะคะวัวสาวตัวนี้พร้อมผสมได้เลยนะคะอายุน่าจะเกือบสองปีแล้วนะ นี่เป็นบามันแดงลูกผสมนะคะเป็นพวกเล่มันอะไรแบบนี้ค่ะวัวสาวไม่เคยผ่านการผสมมาที่ นี่พี่ดูเลยลักษณะวัวสาวนะคะโครงสร้างก็ยังไม่ใหญ่ๆนะเพราะราคานี่ก็เป็นคือเป็นแบบ โครงสร้างปกติ ไม่นานก็น่าจะผสมได้แล้วมันก็จะมีราคาหลากหลายไปนะคะส่วนตัวนี้คือวัวสาวนะคะ บิวว่าน่าจะไม่กี่เดือนกับผสมได้แล้วนะคะเล่เล่จาก อายุเขากับสภาพร่างกายเขาอะนะเขาก็น่าจะพร้อมที่จะผสมแล้ว นี่ มีตัวแดงกับตัว ตัวเท่านะคะตัวแดงกับตัวน้ำตาลนี่ค่ะอันนี้เป็นตัวแดงนะคะ มีหญ้าข้างๆบ้านอย่าลืมเอาแม่พันธุ์ไปเลี้ยงสักนิดนะ ไม่ต้องตัดหญ้าเนื้อให้วัวกินนะเอ็มปุงปองไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นเมโลงนะคะโลงตัวแรกราคาสี่หมื่นห้าค่ะ ถ้าไม่เจอวันนี้แต่ชาบิวเพิ่มเป็นสี่หมื่นหกนะสวยจะตายเลยนี่ พอมันอ้วนนึกมันสวยมากนะน้องบิวจะบอกเลยคูนี่อะค่ะ คือราคาวัวที่ฟาร์มอะค่ะที่เราขายราคาไม่แพงกันพอนึกบางทีมันมาพร้อมน้องบิวก็ขายไม่ไม่แพงนะแต่พอมันอยู่ไล่ๆวัดมันกินอาหารน้องบิวก็จำเป็นต้องเพิ่มราคานะคะตัวนี้นะคะน้องบิวเปิดขายสี่หมื่นหกนะ สี่หมื่นห้าน้องบิวไม่ขายแล้วนะน้องบิวขายสี่หมื่นหกนะคะ นี่เลย สวยไหม เป็นโลกบรามันโลกกระทบนะคะหูยาวหัวโลน คือแม่ก็อวบอิ่มโลกก็อวบอวบอิ่มแล้วนะคะกินอาหารเป็นแล้วนะจ๊ะนี่ แดงจัดนะคะใช้คำว่าแดงจัดได้เลยคูนี่โลกตัวเล็กนะคะเมโลผสมโลประมาณแค่สามเดือนได้ค่ะ ดูโลกก่อนนะคะอันนี้เป็นโลกเมียนะเป็นโลกกระทบเลยนะส่งมามั่นนะคะ นายาวสวยนะหัวกะโลนหูกะโลกกระทบ ใครไปทำแม่พันธุ์ซ้ายบามันนะคะคูนี่บิวว่า สวยอ่ะให้ได้ชัดๆนี่สี่หมื่นหกนะคะทางน้องบิวมาได้เลย อ่านั่นแม่เขานะคะอ่าน้องบิวให้ได้ชัดๆเลยแม่เขาก็กินเก่งเลยนะเล็กๆมันมามันพร้อมแต่ตอนนี้มันสวยแล้วนะ ความสูงก็ประมาณดักร้อยสามสิบห้า ประมาณนั้นนะคะ ก็คือส้มสวนในวัวโครงสร้างปกตินะคะ ไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้เล็กราคาก็คือส้มสวนนะคะ ส้มสวนวัวไทย แต่ว่าลูกก็สวยนะดูปีลูกเขาใหญ่นะคะปีใหญ่ปีใหญ่ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นโลกตัวเล็ก เป็นบาร์มันโลกผสมเป็นโลกตัวเล็กนะคะสวยกินเก่ง สวยกินเก่งเลยอ่ะครูเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะปีแรกเลย โลกสวยโลกกินเก่ง อ่าปีแรกเป็นโลกลูกกระสอบนะคะโอเคอ่ะด้วยสภาพร่างกายเข้าน้องบิวว่าเขาโอเคนะ เล่ได้เลยพอน้องบิวก็เล่เข้าเห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดนะน้องบิวอะค่ะถึงบิวจะเข้าของวัวเนี่ยบิวเห็นความเปลี่ยนแปลงนะจากที่มาพร้อมกับอ้วนขึ้นสวยขึ้น หน้าเล่มากขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวน้องบิวพามาเล่ถ่ายเขานะคะถ่ายเขาก็สวย ถึงกับอีกคูนะคะพี่ขาคูนี่ค่ะลูกตัวที่สองนะคะเป็นลูกเมียใหญ่ แม่ค่อนข้างจะพร้อมไปนะ เนี่ยค่ะเป็นลูกเมียใหญ่แม่ค่อนข้างจะพร้อมพอพึ่งข้าวมากินไม่แข็งที่ แต่ว่าลูกใหญ่สวยนะคะราคาสี่หมื่นแปด บิวได้คูนี้คูนี้น้องบิวชอบอยู่มันสวยดี ที่ว่าคูนี้ค่ะราคาสี่หมื่นแปดเป็นลูกเมียใหญ่นะคะ ความใหญ่เลยความแตกต่างของลูกได้เลยนะคะเนี่ยค่ะความแตกต่างของลูกเห็นไหม แม่มันแม่มันทาๆกันนะคะแต่ว่าลูกมันแตกต่างกัน ลูกมันลูกตัวนี้จะใหญ่วะ นี่แม่เขานะคะอันนี้คูนี้สี่หมื่นแปด คือถ้ามันใหญ่เต็มหลังของเขาอะค่ะห้าหมื่นกับค่ายได้อะ แต่นี่เขาพึ่งข้าวที่เขาเขากินไม่เก่งที่นะ ยังเฮยเฮยอยู่เลย แต่ว่าเพราะมันดีที่ราคามันถูกนะคะนี่ลูกมัน ดูลูกความสวยของลูก ลูกว่าหล่นนะคะนี่ลูกเมีย นี่ค่ะลูกสวย โอเค อย่าลืมนะคะอันนี้วัวสาวนะวัวสาวตัวละยี่สิบห้านะคะดูเลย เป็นบาเป็นเล่มันลูกไกลๆนะแต่ตัวนี้เป็นบาเล่อะค่ะ เป็นลูกผสมทั้งสองตัวค่ะ อ่าเดี๋ยวบิวไปเลยอีกสองตัวนะคะราคายี่สิบห้าเหมือนกันเลย นี่เป็นสองตัวนี้นะคะ เป็นบรามันสวยนะบิวอะคูนี้อันนี้ประมาณปีต้นๆนะคะอย่างโครงสร้างอะไรอย่างใหญ่ได้มากเลย เป็นลูกสาวปีต้นๆตัวละยี่สิบห้านะคะ ใครชอบลูกสาวอย่าลืมทักทายน้องบิวมาได้เลย นี่ค่ะทั้งสองตัวนะคะพี่จะเป็นตัวสองหมื่นห้าทั้งสองตัวที่กินอาหารอยู่เลยนะคะพี่พีเลยแล่ได้เวียนได้ อยากแล่ตัวได้เพิ่มเติมถักห้านม ถักห้านม วัวดำกองนมบิวล้นพี่จ้า โอเคค่ะนี่จ้ะเดี๋ยวบิวพาไปเล่เคเคนะคะ ไล่กันสดๆแล่ภาพดิบๆกันเลยนะคะนี่เป็นซ่องตัวนะคะเป็นบรามันปีปีต้นๆนะ นี่ค่ะเป็นบรามันปีต้นๆ สำหรับใครที่อยากได้ราคาส้มเงินกลางๆนะลองลองตัดสินใจดูนะคะ เนี่ยค่ะพี่ปี นี่ค่ะ ปีแรกได้เลยค่ะเดี๋ยวมิวก็ให้แรกให้แรกชัดๆนะ ชัดไหมจ๊ะ ถึงกับจะมี วัวสาว ผสมไปแล้วนะคะตัวนี้วัวสาวผสมพ่อไปแล้วนะคะ ราคาสี่หมื่นนะคะตัวนี้สวยใหญ่รับประกันความสวยรับประกันความใหญ่ไฮนะคะสำหรับใครที่ชอบไซส์นี้แต่ว่าตอนนี้ค่ะเขาทุก เขาเรียกว่า เขาทุกสกิดเล็กหน่อยครั้งครั้งนึงอะค่ะน้องบิวใส่ยานอนอะไรเรียบร้อยเลยอะ ที่คอยไม่เป็นรอยแผลสะกิดเล็กแต่ว่าไม่ไม่มีผลต่อวัวนะคะเพราะว่าใส่ยาเรียบร้อยแล้ว พี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะเมื่อเสือแม่พันธุ์เสืออะไรอะค่ะ ถ้าวัวเป็นแผลเล็กๆน้อยๆอะค่ะพี่สามารถใส่แซงมึกใส่ยานอนให้เขาได้เลย มันเป็นเรื่องปกติของเมื่อเราอะค่ะเราก็วิ่งล้อมเราก็ใส่ยาเรื่องธรรมดาเลยเลี้ยงวัวกับเหมือนกันไม่ต้องกังวลนะคะถ้าวัวเป็นแผลเล็กๆน้อยๆนั้น ไม่มันไม่ใช่ตำหนินะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของการเลี้ยงสัตว์ที่เขาจะเป็นแผลได้ถึงเราจะฉีดยา เราอาจจะฉีดยาอะไรแบบเลอะเทอะ แต่น้องบิวจะให้เห็นถึงความจริงว่าการฉีดยามันก็ฉีดทั่วไปอะค่ะแซงมึกมันก็ต้องรู้ล่าอยู่แล้วสีม่วงจะให้มันเป็นแบบจุดเดียวๆเราไม่ได้ขายเสื้อผ้านะผีเราขายตัววัว ดังนั้นความสวยงามของวัวความดิบของวัวค่ะบิวก็จะ ให้แลเห็นชัดๆตัวนี้รับประกันความสวยความใหญ่อวบอิ่มนะคะ วัวผสมไปแล้วนะคะวัวสาวราคาสี่หมื่นค่ะน้องบิวปล่อยสี่หมื่นชัดเจน มันไม่ใช่ตำหนินะ ฟังบิวให้ชัดๆนะคะพีพีมือไม้ถูกทานเวลาวัวเป็นแพ้ที่ตัวถึงปีปีเซอร์หรือว่าวัวเป็นแพ้จากการขนส่งเล็กๆน้อยๆการขูดคีดการเกี่ยวเป็นเรื่องปกติของการเลี้ยงสัตว์ อ่าพี่ๆดูนะคะ สำหรับ สำหรับพี่ๆคนไหนที่เลี้ยงแม่พันธุ์หรือเลี้ยงวัวขุน พี่ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าวัวเป็นแพ้วัวเป็นแพ้ขีดข่วนวัวเป็นแพ้ตำนี่เล็กๆน้อยๆน้องบิวอยากจะบอกด้วยความ ความจริงใจนะว่าวัวเป็นแพ้ลักษณะแบบพือน้องบิวถึงจะส่งให้ลูกค้าได้แต่มันวัวเป็นแพ้ทกสะกิดแบบเนี้ยค่ะเขาเรียกว่าทกสะกิดด้วยเขาตัวเอิญอะไรเป็นนั่นแหละเราใช้ยาแซงมึกใช้ยานอน มันไม่ได้เดียวกับตำนี้พี่ๆต้องเข้าใจกันว่าโดยสัตว์โดยพื้นฐานเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาก็มีการชนการเล่นกันเดิมปกติอยู่แล้วถึงพี่ๆจะเอาวัวที่สวยงาม พี่ก็ต้องมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วดังนั้นบิว อยากจะแนะนำว่าให้พี่หาวิธีการรักษาหาแซงมึกตั้งไว้มั่งที่บ้านหายานอนตั้งไว้มั่งยาคิดแต่จะโอเควัวสวยแต่เราดูแลไม่เป็นน้องบิวก็ไม่ค่อยแนะนำนะบิวอยากให้ดูแลให้เป็นมากว่าเพราะว่าเมื่อเราดูแลเป็นเรารู้ว่าเขาผสมสัตว์ตอนไหนเป็นสัตว์ตอนไหนดูแลยังไงฉีดยายังไงเราก็จะไม่กังวลในการเซอร์ซึ่งเราจะสามารถเซอร์วัวพร้อมในราคาที่ถูกถึงสภาพดีมาคุ้นและอ้วนเช่นวัวเมียค่ะมาดยาสักแป๊บหนึ่งก็อ้วนสวยได้อะมันก็คือเขาเรียกว่า เป็นกำไร ที่ คนที่เข้าใจในการเลี้ยงวัวค่ะเขาจะได้กำไรตรงนั้นมากเมื่อเวลาพี่ไปซื้อวัวพร้อมแต่สภาพเขาดีพี่ก็ลงทุนน้อยเช่นว่าซื้อวัวพร้อมมาสามหมื่นห้าถ้าตัวนี้อ้วนถึงสภาพสวยวิ่งก็จะเป็นสี่หมื่นห้าพี่ได้กำไรมาหมื่นนึงฟรีๆอ่ะเนี่ยพี่คิดแบบนี้เลย คืออันนี้มันเป็นการแนะนำซึ่งกันและกันนะเพื่อพี่ๆคนไหนที่ยังเข้าใจว่าอ๋อไปซื้อวัวต้องสวยแต่พอซื้อวัวสวยปิ้งราคามันก็ต้องแพงเมื่อไปอยู่ที่พี่ถึงพี่ไม่รู้จักการวิธีการดูแลรักษาเขา มันก็มีโอกาสที่จะเป็นแพ้หรือว่าไม่สวยก็ได้ปานนั้นแหละค่ะอยากก็เลยอยากแนะนำว่าแลวัวค่ะอย่าแลแค่ความสวยเขาอย่างเดียวแลสภาพแลการผสมติดของเขา ด้วยถึงราคาที่มันคุ้มกับไม้กับความสวยของเขากับความพร้อมเขาอะไรแบบนี้ค่ะต้องแลแบบนั้นด้วยนะ ไปจ้าเนี่ยค่ะตัววัวสาวรับประกันความสวยความใหญ่นะคะ และถึงก็จะมีตัวนี้ค่ายเลยตัวนี้เป็นแม่ลูกนะคะค่ายเลยอันนี้แม่ผสมไปแล้ว ตัวนี้เป็นวัวที่น้องบิวเก็บเก็บมานะตัวไหนที่ไม่สวยก็จะเก็บมาแต่ตัวนี้บิวชอบอ่ะบิวว่ามันสวยบิวยังไม่ได้ลงค่ายเลย อันไหมตำนี้เขาเล็กหน่อยแม่เป็นแพ้เป๊ปนี้เขามาเรียกว่าตำนี้นะเพราะว่ามันรักษาให้ด้วยการชี้เส้งมึกเลยใส่ยานอนเป็นเรื่องปกติวัวยังกินอาหารติดปากอยู่เลยใช่ไหมคะเขี่ยวฟางอะไรดี วันเขาสวยมากให้ดูอีกรอบหนึ่ง พี่ดู วันเขาสวยมาก อ่าดูเลยดูความอวบอิ่มของวานใครอยากใครชอบไส้ใหญ่ตัวนี้เลยค่ะ ดูความอวบอิ่มของวานเขาเอาให้แลชัดๆเอาดูความอวบอิ่มของวาน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือความอวบอิ่มของแม่พันธุ์นะคะสำหรับพี่คนไหนที่สนใจแม่พันธุ์แม่โลกแม่โลกติด หรือว่าแม่วัวสาววัวโครงวัวคุ้นนะคะ สอบถามน้องบิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หรือว่าโทรหาโกบีก็ได้อีกเบอร์นึงนะคะ เดี๋ยวน้องบิวทิ้งไว้ให้ข้างล่าง ดังนั้นพี่ๆคนไหนมีเรื่องจะปรึกษา มีเรื่องจะสอบถาม หรือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับยาตัวไหนที่ต้องการไปรักษาวัวเวลาวัว ไอวัวจามวัวคายวะเนี่ยค่ะ สอบถามน้องบิวได้เลยนะคะ โทรมาได้เลย ง่ายๆไม่ต้องทักโทรมาเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ อยากได้ตัวไหนคอยแลย้อนหลังมานะเดี๋ยวน้องบิวลาไปก่อนนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ